พรีเมียร์ลีก Best เอ็กซ์ ไอ ประจำเดือนสิงหาคมจะมีใครกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ WhoScored นะครับผมนั่นก็มาในแผน สี่ สอง สอง ผู้รักษาประตูนั่นก็คือแบนเลโนของทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม ได้เรตติ้งไป เจ็ดจุดแปด คะแนน ส่วนเซนเตอร์แบ็กสองคนนั่นก็คือโจคิมแฮนเดอร์เซนของคริสตัลพาเลซได้เรตติ้งไปถึง แปดจุดหนึ่ง คะแนน เซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งคนนั่นก็คือคริสเตียนโรเมโรของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ได้เรตติ้งไปถึง เจ็ดจุดห้า คะแนน ส่วนแบ็กซ้ายนั่นก็คือไมตี้แคทของแอสตันวิลล่าได้คะแนนไปถึง เจ็ดจุดสาม คะแนน และมาดูฝั่งของทางแบ็คขวาบ้างนั่นก็คือเอเมอร์สันของขุนค้อนเวสต์แฮมของน้ำมอยนั่นเองได้คะแนนไปถึง เจ็ดจุดสี่ คะแนน แดนกลาง สี่ คน คนแรกนั่นก็คือบิสซูมาของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้คะแนนไปทั้งหมด เจ็ดจุดแปด คะแนน คนต่อมานั่นก็คือเคิร์ตซูมาของทางไบรตันแอนด์โฮฟได้คะแนนไปถึง แปดจุดศูนย์ คะแนนนะครับส่วนนักเตะไบรตันอีกคนหนึ่งนั่นก็คือทางมิโตมะได้คะแนนไปทั้งหมด เจ็ดจุดหก คะแนน คนที่ได้คะแนนมากที่สุดนั่นก็คือโรดี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้คะแนนไปทั้งหมด แปดจุดสาม คะแนน มาดูกองหน้า สอง คนนะครับผมคนแรกนั่นก็คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ไปทั้งหมด เจ็ดจุดห้า คะแนน ส่วนอีกหนึ่งคนนั่นก็คือราฮิมสเตอร์ลิงของทางสิงห์บลูเชลซีได้คะแนนไปทั้งหมด เจ็ดจุดหก คะแนน นี่ก็คือนักเตะพรีเมียร์ลีก Best เอ็กซ์ ไอ ประจำเดือนที่ผ่านมานะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะผม